สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรัก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะคะ
วันนี้ภูมิและก็โน้ตนะครับมีเรื่องราวดีๆเป็นผลการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยสามารถที่จะส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศของคุณได้
ค่ะ โอ้โห อย่างนี้หนุ่มๆที่กำลังมีอาการเรื่องของเสื่อมสมรรถภาพทางเพศก่อนวัยอันควรเนี่ยก็ช่วยได้สิคะ
ครับ อย่ามองมาทางนี้นะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวนะฮะนอนเพียงพอครับก็ล่าสุดครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะหนุ่มๆเลยตั้งใจฟังให้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการวิจัยครับจากมหาวิทยาลัยชิคาโกบอกว่าคุณผู้ชายเนี่ยที่นอนน้อยกว่าคืนละ 5 ชั่วโมงติดต่อกันเป็นเวลา
ค่ะ
1 สัปดาห์เนี่ยนะครับ
อืม
จะทำให้เทสโทสเตอโรนเป็นฮอร์โมนอย่างหนึ่งผู้ชายเนี่ยมันตกต่ำลงทำให้เราเหนื่อยง่าย หมดแรงเร็ว
โอ้โห
อายสาวๆเขา
แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยนะคะ ก็จะถูกผลิตขึ้นเวลากลางคืน เวลาที่เราหลับสนิทนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นหนุ่มๆนักเที่ยวทั้งหลายครับฟังไว้ให้ดีฮะรักจะเที่ยวต้องรู้จักที่จะดูแลตัวเองด้วยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอครับมิฉะนั้นจะเหนื่อยง่าย หมดแรงเร็ว อายสาวๆเขา
อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้
เย้
<laughs> ส่วนชูรักชูรสของเราค่ะ วันนี้รับรองว่าสดใสสู้ซ่าแน่นอน เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียว แล้วก็มาเจอกับเรื่องราวดีๆ พร้อมสาระความบันเทิงกันต่อค่ะ วันตกไข่ นับจากวันหมดประจำเดือนกี่วัน
ในคนที่รอบเดือนมาเป็นปกติทุก 28 วันไข่จะตกที่ตรงกลางพอดีเดะ
ค่ะ
14 วันหลังเมนมาวันแรก
แบบไหนเตะตาเรามากกว่า
โอ้
ระหว่างรูปร่างหรือว่าหน้าตา
รูปร่าง
อวัยวะส่วนไหนของหนุ่มคนนั้นที่เตะตาหนูที่สุด
ความเป็นเลิศด้านดนตรี ถือเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของโรงเรียนเทพศิรินทร์ สมุทรปราการแม่ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยที่ไพเราะทั้งการขับร้องและการบรรเลง นอกจากนี้วงโยธวาทิตของที่นี่ยังได้รับการการันตีความสามารถด้วยการคว้ารางวัลมาอย่างต่อเนื่องด้วยครับ ความสามารถสะดุดตา เสียงเพลงก็บรรเลงสะดุดใจแม่แล้วเรื่องไอเดียรักจะมีจังหวะประมาณไหนล่ะครับเนี่ย
ก่อนจะเปิดประเด็นโจทย์รักกันเดี๋ยวต้องเบิกตัวกูรูรักของเรานะคะไอดอลของเราสองคนแล้วก็ของน้องๆด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอพันธ์ศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ และหัวข้อโพลรักเลือกได้ที่เราจะมาสำรวจหัวใจน้องๆในวันนี้
ครับ
ก็คือระหว่างรูปร่างดีกับหน้าตาดีน้องๆคิดว่าแบบไหนเนี่ยสะดุดตาสะดุดใจวัยรุ่นอย่างเรามากกว่ากันค่ะ
โอเคจ้าสวัสดีจ้า หุย ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้หุ่นเป๊ะมากเลยเห็นแล้วสะดุดตาสะดุดใจเลยอ่ะไม่ได้การแล้วฉันต้องเข้าไปทำความรู้จักสักหน่อย
เป็นไรบ้างคุณ ขอโทษค่ะไม่เป็นอะไรค่ะพอดีสงสัยอากาศร้อนนะคะหัวใจก็เลยร้อนรุ่มตามไปด้วยค่ะ
กล้ามเป๊ะหุ่นเปรี้ยแบบนี้เนี่ยนะคะ เห็นแล้วเจนไลฟ์ฝุดๆนะคะ อุ๊ย หล่อหล่ออ่ะผู้ชายเสื้อชมพูอ่ะ เห็นแล้วสะดุดตามากเลยอ่ะตกหลุมรักอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย
เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ
ขอบคุณค่ะอุ้ยหล่อจังเลยอ่ะเห็นเป็นลมดีกว่า เป็นลมค่ะ โอ้ยเป็นลมค่ะ
น้องโอ๊ตครับ
ครับผม
เราเรียกว่าเวลาเราเห็นสาวเนี่ยสาวแบบไหนที่เตะตาเราพรับมากเลยนะครับ
ระหว่างรูปร่างดีหรือว่าหน้าตาดีมองแบบไหนก่อนคะ
เอาพวกหน้าตาดีครับ
ถ้าเป็นแบบว่าดาราสักคนหนึ่งที่เรารู้จัก
พลอยครับ
ชอบแบบพี่พลอยเชอร์มาน
ครับผม
อย่างพี่พลอย
สวยถูกใจปิ๊งๆเลย
ครับหน้าตามาที่หนึ่งครับ
มาที่หนึ่งเลย
เหมือนเรามองใครสักคนนึงเนี่ยมองหน้าก่อนเลย
ครับผม
ใช่พี่ก็มองหน้าก่อน
ค่ะ
หน้าอกครับหน้าอก
หน้าอก
พี่ขอเลือกน้องคนนี้หน้าตาดูเหมือนกับว่าจิ้มริมจิ้มริมดี
แหมปิ๊งใช่ไหมพี่ภูมิอ่ะลุกขึ้นมาหน่อยน้องสาวของเรานะคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิวค่ะ
น้องมิว
น้องมิวตอนนี้มีแฟนหรือยัง
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว
แล้วแฟนน้องมิวเนี่ยเป็นคนที่เด่นเรื่องของหน้าตา หรือเป็นสายพันธุ์ที่เด่นเรื่องของร่างกาย
มิวชอบร่างกายค่ะ
หนูชอบร่างกายใช่ไหม
ทำไมคะร่างกายผู้ชายต้องเป็นแบบไหนแบบที่เราชอบเนี่ย
แบบว่าล่ำๆหน่อย
ล่ำๆ
ค่ะ แล้วก็สูง แบบว่าอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ชายบอกว่ามอง
หน้าตา
ผู้หญิงบอกว่ามอง
ร่างกาย
ไปหาผู้หญิงแถวหลังกันบ้างดีกว่า
ที่ว่าเราไปข้างหลังเนี่ยเขาหาว่าเราละเลย
เวลาจะปิ๊งใครสักคนค่ะแบบไหนเตะตาเรามากกว่าระหว่างรูปร่างหรือว่าหน้าตา
ระหว่างทีมเอ็ดเวิร์ดกับทีมเจคอบ โอ้ยแกจะ
กรี๊ดกันเลยแถวนี้
ทุกคนกรี๊ดเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดท่าแรกเอ็ดเวิร์ดจำได้ไหมแล้วพอท่าที่สองพอเจคอบถกเสื้อออกมา
อันไหนมาก่อนเลย
รูปร่าง
รูปร่างแหมทำเสียงกินของเผ็ดมาเหรอคะ
ซีให้น้องเขาซีให้น้องเขาซีให้น้องเขาทำไมถึงชอบรูปร่าง อวัยวะส่วนไหนของหนุ่มคนนั้นที่เตะตาหนูที่สุด
ขาค่ะขา
มองขาผู้ชายก่อน แล้วมองอะไรเป็นอันดับที่สอง
หน้าอกล่ำๆก็ถ้าเกิดแบบ
หน้าอกแน่น
ผู้ชายดูดีอ่ะเราเดินควงไปมันก็ไม่น่าอายใครอ่ะถ้าแบบไปควงกับแบบผู้ชายอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
คือหน้าตาดีแค่ไหนแต่ถ้าอ้วนขึ้นมานี่ก็ไม่ไหวเลยเหมือนกันใช่ไหมคะ
แต่ถ้าอ้วนแล้วดูดีก็นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ว้าวนับบัดดาวประเด็นรักของเรากำลังแรง เราต้องรีบเร่งเครื่องไปสำรวจโผรักกันต่อเลยที่เมเจอร์ซินิเพล็กซ์รัชโยธินครับ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
หน้าตาครับส่วนใหญ่เดินผ่านกันก็จะมองหน้าตากันส่วนใหญ่ครับ
ได้ยินมาว่าถ้าหน้าตาไม่ดีแต่รูปร่างดีก็ดีไปกว่าครึ่งแล้วครับชอบที่รูปร่างมากกว่าหน้าตา
รูปร่างดีค่ะเพราะว่าดูเป็นคนดูแลตัวเองอะค่ะก็น่าจะดูแลเราได้
ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความ
หน้าตามาก่อนอยู่แล้วรูปร่างเป็นอันดับที่สองอยู่แล้วค่ะ
รูปร่างมากกว่านะครับหุ่นดีครับยังไงก็ชอบครับ
หน้าตาค่ะเพราะว่าชอบคนหน้าตาน่ารักอะค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราลองมาแบบว่าวัดโพลกันหน่อยดีไหมพี่โน้ต
ดีค่ะเดี๋ยวมาสำรวจความคิดเห็นของทั้งห้องกันเลยนะคะว่าทั้งห้องคิดยังไงกันบ้าง
แม่เรื่องความรักความชอบมันเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวนะครับแต่น้องๆที่นี่ก็ได้เปิดเผยใจให้เรารู้ว่าระหว่างรูปร่างดีกับหน้าตาดีนั้นแบบไหนสะดุดตามากกว่ากัน น้องๆลงความเห็นว่ารูปร่างดี 63.33% หน้าตาดี 36.67% โอ้โหแบบนี้คงต้องให้กูรูรักของเราช่วยติวรักให้หน่อยแล้วล่ะครับว่าอย่างไหนเตะตาและสำคัญมากกว่ากันคุณหมอพันศักดิ์ฟันธงให้ด้วยครับ
หน้าตากับรูปร่างเนี่ยนะครับที่เขาบอกว่าหน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้สำคัญนะคนเนี่ยจะมองหลายอย่างถ้าแต่มองตอนแรกเนี่ยถ้าเรามองไกลๆเนี่ยเรามองหน้าตาแล้วมองรูปร่างครับน้องๆรูปร่างเพราะเรามองไกลๆเนี่ยหน้าตามันยังมองไม่เห็น
หรืออาจจะมองจากข้างหลัง
นี่ครับเพราะฉะนั้นเวลามองเนี่ยถ้ามองข้างหลังเนี่ยนะหน้าตามันก็ไม่น่าดูรูปร่างก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ถ้ามองข้างหน้าแล้วเห็นปั๊บเนี่ยคนมองหน้าตาก่อนทุกทีเลยเพราะอันนี้เป็นจิตวิทยามนุษย์ว่าเวลาเรามองใครเนี่ยถ้าเกิดใจมันตรงกันเนี่ยมันมองตากันก่อน
ค่ะ
จากชอบหน้าตาเสร็จก็ ค่อยมองว่ารูปร่างพอไหวไหมนึกออกไหมฮะหรือบางทีถึงรูปร่างไม่ไหวก็นั่งคิดว่าเราส่งไปฟิตเนสก็คงได้นั้นทุกคนจะพยายามไปหน้าก็ไปฉีดโบท็อกไปฉีดฟิลเลอร์ยัดอะไรเข้าไปเอาร้อยไหมมั่งร้อยอะไรก็เพื่ออะไรเพื่อหน้าตาดึงหน้ามั่งอะไรมั่งนะครับแสดงว่าหน้าตาเนี่ยสำคัญนะหน้าตาสำคัญอันดับแรกเสร็จรูปร่างก็ต้องมาต่อเพราะว่าเวลารักกันหนุ่มๆสาวๆเนี่ยก็ไปนั่งนึกถึงอยู่ใกล้ๆกันรูปร่างคงจะดีเนาะใช่ไหมสมมติลองนึกสิหน้าตาสวยแค่นี้นะแต่ตัวขนาดนี้เอาไหม มันก็ต้องไปด้วยกันแต่เราก็เคยค่อยๆสังเกตว่าคนเราเดี๋ยวนี้หน้าตาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะอย่างวันนี้ผมมาเดินมองๆเนี่ยเฮ้ยทำไมเด็กแถวๆนี้หน้าตาดีๆทุกคนนะทั้งผู้ชายผู้หญิงนะก็แสดงว่าเดินมาปุ๊บเราก็ประทับใจหน้าตาครับ
ค่ะ ค่ะ
นั้นเวลาเราดูหน้าตาก่อนเพราะหน้าตาเนี่ยมองแล้วมันก็แสดงความจริงใจอะไรทั้งหลายแต่รูปร่างก็สำคัญแน่นอนสุขภาพดีไม่ดีอยู่ที่รูปร่าง
วันตกไข่นับจากวันหมดประจำเดือนกี่วัน
ในคนที่รอบเดือนมาเป็นปกติทุก 28 วันไข่จะตกที่ตรงกลางพอดีเดะ
ค่ะ ค่ะ
14 วันหลังเมนมาวันแรก
ตอนนี้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพสุขเพศอย่ามัวเครียดที่บ้านครับส่งเข้ามาปรึกษาทางทีมงานของเราได้ไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือโทรเข้ามาตอนนี้ก็ได้นะครับทุกช่องทางการติดต่อข้างล่างนี้เลย
ค่ะส่งกันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะคะและตอนนี้ค่ะวิทยากรผู้เชี่ยวชาญของเราก็รอตอบคำถามคุณผู้ชมผ่อนเรื่องหนักให้เป็นเรื่องเบากันอยู่แล้วค่ะวันนี้ต้องขอต้อนรับนายแพทย์อานนท์ เรืองอุตตมานันท์นะคะสูตินรีแพทย์คนเก่งและก็อารมณ์ดีของเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
คุณหมอสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ทำไมอะไรที่มัน
ไม่รอช้าขอเริ่มคำถามแรกเลยนะคะมาจากฮอตไลน์ของเราค่ะเป็นสายโทรศัพท์คุณมดนั่นเองสวัสดีค่ะคุณมด
ครับผม ครับ
สวัสดีค่ะเคยทำแท้งตอนอายุ17อะค่ะแล้วโดนขูดมดลูกอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
และตอนนี้กำลังจะแต่งงานไม่ทราบว่าจะมีลูกได้อีกไหมอะคะตอนนี้30อะค่ะ
โอ้โหจริงไม่นานเหมือนกันน้อง
ค่ะ
เว้นวรรคชีวิตรักไปตั้งนานสมมติว่าเป็นการทำแท้งที่ไม่มีปัญหาเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีไข้ตัวร้อนไม่มีมดลูกอักเสบไม่ได้ขูดรุนแรงมากมายนะก็สามารถตั้งครรภ์ได้ตามปกติ
ค่ะ ปกติเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าพอเราแท้งตอนอายุ17เรียบร้อยแล้วนะถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยประจำเดือนมาเป็นปกติดีทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่มีปวดท้องไม่มีเลือดออกทุกอย่างปกติดีหมด จำเดือนมาเป็นไซเคิลทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยแสดงว่ามันได้มีการลอกไปสร้างใหม่ลอกไปสร้างใหม่มดลูกกลับคืนเป็นปกติเรียบร้อยดีในกรณีเหล่านี้สามารถท้องได้ตามปกติไม่มีปัญหาคือถ้าเกิดว่าสมัยก่อนท้องง่ายยังไง
ค่ะ ก็ถือว่า ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังท้องง่ายอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนเนี่ยนะก่อนที่17เนี่ยท้องยากอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ท้องยากเท่าเดิมนะครับอันนี้คือหมอพูดถึงกรณีที่ว่าการแท้งนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่แท้งเนี่ยเกิดว่ามีปัญหาไม่ปกติเช่นว่ามีอักเสบติดเชื้อขึ้นมามีไข้ตัวร้อนขึ้นมามีติดเชื้อขึ้นมาพวกนี้ก็มีปัญหาได้เช่นบางครั้งเนี่ยขูดมดลูกแล้วขูดไม่หมด
อืม
ครับ
ค่ะ
พอขูดไม่หมดเนี่ยก็มีตกค้างมันมีผลทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกอักเสบแล้วก็ท่อนำไข่ที่มันต่อมานะมันเล็กมาก
ค่ะ ค่ะ
รูมันเล็กเท่ากับหลอดยาคูเนี่ยพอมันอักเสบแล้วมันก็ตีบติด
ค่ะ
ตีบติดก็คือว่าอักเสบ1ครั้ง โอกาสมีลูกยากลดลง 25%
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็เคลียร์ไปหนึ่งคำถามแล้วเรามาตอบอีกคำถามที่ส่งมาทางอีเมลจากทางบ้านดีกว่าเนาะ เขียนเข้ามานะครับบอกคุณหมอครับผมมีเพศสัมพันธ์กับแฟนครั้งแรก
ครับ
แฟนของผมเลือดออกเยอะมากไหลไม่หยุดเลยครับ
อืม อืม
ปัสสาวะไม่ออกอีกไม่ทราบว่าเป็นอันตรายไหม
อืม ครับ
หรือเป็นอาการของการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกผมควรจะปรึกษาแพทย์ดีไหมครับเนี่ย
การมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกของคุณผู้หญิงนะครับก็คือว่ามีคนอยู่สองประเภท
ค่ะ
เพศสัมพันธ์ครั้งแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่ด้วยความรัก
อืม
ครับ
ประทับใจไหลลื่นแปลว่ามันทุกอย่าง
ค่ะ
perfect ทุกอย่างมันอารมณ์ทุกอย่างดีหมด
องค์ประกอบพร้อม
องค์ประกอบพร้อมใจมันผ่อนคลายนะหล่อลื่นดีเนี่ยมัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ไม่มีการฝืดไม่มีติดขัดมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
เป็นบางกรณีเนี่ยบางคนเนี่ยคืออาจจะไม่พร้อมไม่แน่ใจ
ครับ
กังวลเครียดไม่รู้ว่าเรารักคนนี้จริงหรือเปล่า
อืม
ก็มันไม่มีอารมณ์ร่วม
ค่ะ
ครับ
พอมีอารมณ์ร่วมก็น้ำหล่อลื่นไม่มีความฝืดสูงก็เหมือนเรามีอะไรที่ฝืดๆถูไปถูมาข้างในนะ
อืม
ครับ
ทำให้เกิดพวกเนื้อเยื่อฉีกขาดได้
แผลถลอกใช่ไหมคะ
ถลอกถลอกนี่เลือดออกซิบๆแบบทิชชู่ซับได้
ครับ
โอ้
นี่คือถลอกนะ
ค่ะ
โอ้แล้วนี่ยังไง
แต่ถ้า มีฉีกขาดแต่ว่ามีฉีกข้างด้านล่าง
ครับ
อืม
หรือมีข้างในฉีกเลยนะ
ครับ
ค่ะ
มันจะเลือดไหลค่อนข้างเยอะแบบหยดแดงสดติ้ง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 
โอ้ยหยดเป็นติงๆเลยนะ
ค่ะ
ติ้งอย่างนั้นเลย
ค่ะ
ติ้งติ้งคือเจอบ่อยนะคือเป็นหมอเนี่ยเจอบ่อยมากฉีกขาด
กรณีนี้ค่ะเลือดไหลไม่หยุดปัสสาวะไม่ออกด้วยเกี่ยวยังไงคะ
ปัสสาวะไม่ออกเนี่ยนะก็คือก็เจอเยอะมากเลย
ค่ะ
ครับ
นะคือในพวกแต่งงานแรกๆหรือ พวกที่วันหนึ่ง3
ค่ะ
รอบ 4 รอบ
โอ้
ไม่ได้พักเลยนะ
ข้าวใหม่ปลามัน
มันจะบวมอ่ะ
ค่ะ
มันจะบวมหรือมันมีอักเสบเกิดขึ้นได้อันนี้เขาเรียกว่ามีกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ครับ
ค่ะ
คือถ้าเราดูโครงสร้างของผู้หญิงเนี่ยนะช่องคลอดคนเราเนี่ยจะมีท่อปัสสาวะอยู่ทางด้านหน้า
ครับ
ค่ะ
ท่อปัสสาวะอยู่ด้านหน้านั่นคือถ้าเราไปเสียดสีตรงแถวๆนี้ข้างใต้เยอะ หรือเราใช้อะไรแล้วแต่อุปกรณ์อะไรแล้วแต่ใช้มือแล้วแต่ที่ไป ไปคลึงไปอะไรกันมันมากเลยนะมันจะบวม
ให้มันระคายเคืองครับ
อืม
พอท่อปัสสาวะบวมแล้วเนี่ยมันเหมือนว่าแรงดันภายในมันไม่สามารถจะ
อ
ดันออกมาได้ว่าท่อมันบวมหมดแล้วอะ
ืม ท่อมันบวมเลยตันว่างั้นครับ
ตันมันก็เลยมันไม่ออก
ฮะ
ไม่ออกก็เลยฉี่ไม่ออกก็จะทรมานนะ
อืม
โอ้
ค่ะ
ทรมาน
ครับ
ก็คือว่ากรณีนี้ต้องไปหาหมอนะ
อืม
สำหรับคู่ใหม่ปามันที่จะไปฮันนีมูนจะสามารถดูแลยังไงให้รักครั้งแรกหรือเซ็กครั้งแรกของเขามีความสุข
ครับ ก็คือว่าให้ดื่มน้ำมาเยอะหลังจากมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งเนี่ยก็พยายามขยันลุกหน่อย
ค่ะ
ไปปัสสาวะก่อนทุกครั้งเวลายุ่งกันเนี่ยนะบางทีมี การกระแทกการสะเทือน
อืม
ค่ะ
การปั๊มซึ่งเชื้อโรคที่มันอยู่ตรงแถวๆด้านนอกเนี่ยเป็นแถวตกนี้เนี่ยมันสามารถจะ
พาเข้าไปด้วย
ถูกดันเข้าไปข้างในได้
ค่ะ
ถ้าเราลุกขึ้นมาปัสสาวะแล้วเนี่ยมันก็ flushing out
ค่ะ
อืม
มันโดนดันชะล้างออกมาได้
เอาละครับตอนนี้เรามีอีกหนึ่งคำถามนะครับส่งเข้ามาทาง Facebook ครับ
ใช่แล้วค่ะคำถามของ
ครับ
Facebook นะคะส่งเข้ามาถามคุณหมอค่ะปรึกษามาว่าเรื่องของวันตกไข่นับจากวันหมดประจำเดือนกี่วันดีคะ
ตกไข่ก็คือว่าผู้หญิงเราเนี่ยนะเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์
ค่ะ
วัยเจริญพันธุ์คือสืบพันธุ์ได้เนี่ยก็ต้องตกไข่เดือนละใบ
ค่ะ
เดือนละใบเดือนละใบนี่คนเราก็อยากรู้ว่าไอ้ตรงไหนที่ตกไข่แล้วเราจะท้องตรงวันไหนได้ใช่ไหมก็คือเอาง่ายๆว่าในคนที่รอบเดือนมาเป็นปกติ
ค่ะ
รอบเดือนมาปกติคือทุก28วัน
หรือบางคนทุก29หรือทุก30 จะมาเป็นประจำแบบนี้
ใช่ประมาณนั้น คือ คนเราไม่ได้ เป็นมาตรงตามปฏิทินนะคือมันจะเลื่อนนิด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 
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นิดนะคราวนี้ปกติแล้วเนี่ยเขาก็เอาผู้หญิงทั้งโลกมาคำนวณดูค่าเฉลี่ยคือ28วันคราวนี้ก็คือว่าคนที่เป็นมา28วันเนี่ยประมาณว่าไข่จะตกที่ตรงกลางพอดีเดะ
ค่ะ
14วันหลังเมนมาวันแรกแล้วก็วันที่ไข่ตกถึงเมนมาคือ14วัน
ค่ะ
ครับ
คราวนี้ถ้าเกิดว่ารอบเดือนผู้หญิงเราเนี่ยมันไม่ได้เป็น28วัน
อืม
ค่ะ
มันเป็น 26เลื่อนเข้ามาอย่างนี้นะก็แสดงว่า
อา ค่ะ
13 13
มันจะต้องเลื่อนไข่ตกเร็วขึ้น
อืม
เร็วขึ้นเหรอคะ
เร็วขึ้นเพราะว่าช่วงที่ไข่ตกจนถึงเมนมาเนี่ย
ค่ะ
fix 14วัน
ครับ
อ๋อ
fix 14วัน
ครึ่งหลังฟิก
ครึ่งหลัง fix
ค่ะ
ก็แสดงว่าถ้าเมนมาสั้นลงก็ต้องเลื่อนไปข้างหน้าหน่อยหนึ่ง
เลื่อนมาข้างหน้าอีก 2 วัน
เลื่อนหน้าหน่อยหนึ่งใช่ถือว่าเมนมา28วันไข่ตก 14เมนมา26วันไข่ตกเหลือ
ค่ะ ค่ะ 12
12
อืม
ค่ะ
เมนมา24วันเหลือเป็นวันที่ 10นะ
10 วัน
ค่ะ
คือยิ่งรอบเดือนสั้นก็ยิ่งไข่ตกเร็วขึ้น
ค่ะ อื
อืม
ม
รอบเดือนคนเราเนี่ยมันแปรตามสิ่งแวดล้อมเป็นตามความสุขสบายร่างกาย
ความเครียดอะไร
เดือนไหนเครียดอดนอนเจ็บป่วยไม่สบายย้ายที่อยู่
ค่ะ ค่ะ
รอบเดือนมักจะไม่ปกติ
ครับ
ถ้าเดือนไหนสุขสบายดีมีความสุข happy กินได้นอนหลับดี
ค่ะ ค่ะ
เมนมักมาตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ28วันคราวนี้เกิดว่าเกิดรอบเดือนไม่ตรงเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องดูอาการของร่างกายด้วยอาการ
ครับ
ตก
ไข่ตกก็คือมีฮอร์โมนเยอะฮอร์โมนกระฉูดเลยนะก็คือจะมีมูกออกทางช่องคลอดใสๆย
ค่ะ
อืมื
ดๆปกติแล้วยืดได้10เซนนะ
ค่ะว้าว
ครับ
ปื๊ด
10 เซน
10 เซนนะ
โอ้โห
ค่ะ
10เซนเงี้ยนะถ้าเกิดว่าเรายืดได้2เซนแปะขาด
ค่ะ
อะไรนั่นไม่ใช่ไข่ตกหน่อยนิดนึง
รออีกนิดนึง แล้วนอกจากมูกยืดมีอะไรอีกคะ
คือมีอาการเอางี้นมคัดท้องอืดถ่วงลงก้นมูกออกใสๆยืดๆ
ค่ะ ค่ะ
ไข่ตกแล้วก็มีเวลาเพียงแค่12 ชั่วโมง
แล้วจะมีอารมณ์ทางเพศเพิ่มเลยไหม
12 ชั่วโมง
มีเขาบอกว่ามันจะเหมือนมันฮอตน่ะ
ฮอร์โมนสูงไง
กระตุ้นง่ายแบบว่าไปเขี่ยๆนิดนึงก็ติดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
เลือกได้ด้วยเพศหญิงเพศชายเลือกยังไงคะ
ใช่ก็คือช่วงไข่ตกมักได้ลูกชายนะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ช่วงที่ไข่ตกนี่นะเป็นช่วงที่ มูกเราเนี่ยมีความเป็นด่างสูง
ค่ะ
ครับ
ตัวสจีผู้ชายเนี่ยนะมันชอบความเป็นด่างถ้าเป็นด่างปั๊บตัวผู้เหมือนติดเทอร์โบมันจะว่ายเร็วกว่า
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกรดน้ำตัวผู้จะว่ายหงอยหงอย
แต่ตัวเมียสู้ซ่าเลย
หงอย ตัวเมียซูซ่านั่นคือตอนไข่ตกเด๊ะๆมักได้ลูกชายถ้าก่อนนิดหลังนิดมักได้ลูกสาวนะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหนอกจากอาการมีอุปกรณ์อะไรบ้างไหมคะ
นะครับ
มีเดี๋ยวนี้มีก็คืออุปกรณ์ทดสอบการตกไข่
ค่ะ
ก็คือว่าเป็น หน้าตานะเหมือนกับที่ตรวจกันทั้งพันเดะเลยก็เป็นแผ่นแล้วก็มีเครื่องหมายขีดตรงกลาง2เส้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้า2เส้นขึ้นมาก็เป็นว่าไข่ตกก็คือตรวจฮอร์โมนชื่อว่า
ค่ะ
LH
วันนี้ก็ได้เคลียร์กันอย่างละเอียดยิบเลยนะต้องขอบคุณคุณหมอคนเก่งของเราด้วยนะครับคุณหมออานนท์ขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากๆเลยค่ะ
เจอใหม่พฤหัสบดีหน้าครับคุณผู้ชม
ค่ะราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับส่วนตัวผมนะครับก็เป็นคนที่คิดว่าไม่ใช่ว่าเราเนี่ยอยู่หน้าฉาก เราเนี่ยเป็นเบื้องหน้าแล้วจะ สำคัญที่สุด ผมคิดว่าทีมงานหลาย ๆ คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเขาสำคัญไม่แพ้กันก็ อยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงานนะครับ แล้วก็อย่าท้ออย่าเหนื่อยฮะสำหรับผมนะครับเวลาทำงานเหนื่อยๆหรือว่าไปออกกำลังกายเหนื่อยๆหรือไปทำอะไรเหนื่อยๆมาฮะไม่ว่าจะเหนื่อยใจเหนื่อยกายนะครับแต่พอกลับบ้านมาได้ทุกครั้งเนี่ยผมจะทักทายแม่กอดแม่อะไรเงี้ยฮะก็เจอพ่อแม่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้ผมหายเหนื่อยขึ้นเยอะ